ค่ะวันนี้วรดาผ้าคามนะคะ มาที่ภูผาแดนเด้อวันนี้นะคะ พาเพื่อนนะคะ คุณโนกมาจากเยอรมันและสามีแล้วก็นี่นะคะ นี่น่ารักมากนะคะ กับเพื่อนสาวนะคะ สว่างและคุณแม่เปิ้ลนะคะ วันนี้พาสาวๆมาเที่ยวนะคะ โอเคแล้วเราจะพาเที่ยวภูเขากันนะคะ ไปเลย we go ลงมาได้ ถึงที่จอดรถเรียบร้อยแล้วค่ะ เพื่อนๆลงมาเลยนะคะ จ้ะ โอเคคุณแม่จับดีๆนะคะ โอเค คุณแม่เปิ้ลมาด้วยกันด้วยดูรองเท้าวัยรุ่นเหลือเกิน ยืมใส่หน่อยนะ โอเค นี่นะคะ เรามาถึงหน้าวัดภูผาแดน
จริงๆมันก็ไม่ขุ่นเท่าไหร่หรอกเพื่อน
ไม่ใส่ก็ไม่เป็นแล้ว มาตรง ป้ายภูผาแดนนะคะ ตอนนี้นะคะ นี่มาถ่ายรูปตรงป้ายนี้ก่อนอันดับแรก พี่มาถือให้ข่อยเจ้า ไกลไปไหมเธอ ถอยออกมาอีก มันจะลิฟต์เข้าไป ออกมาอีกโอเค ตั้งแบบนี้แหละ แต่จะกดนี่เด้อลูก มันสิบอกแกกดอกแต่มันจะได้ แบบนี้เด้อ
มันย้อนแสง
ไม่เป็นไร
หนึ่งสอง หนึ่งสองสาม
พาเพื่อนมานะคะกำลังเดินขึ้นค่ะ สวยมาก วิวกำลังพอดีสวยเลย มีคนกำลังลงมาด้วย อันนี้คือบริเวณ ภูผาแด่นนะคะ กำลังอยู่ในช่วงทางขึ้นเนาะ อันนี้อยู่ในช่วงทางขึ้นค่ะทางขึ้น ศาลามาตอนนั้นทำยังไม่เสร็จเลย จะเสร็จละ เมื่อยบ่ บ่ยันหิวน้ำ
ลืมเอาขึ้นมั่ง
เอาเด็กอายุ
น้ำผิดกันได้ นี่มันมา
ห้ามนั่ง อันนี้เป็นธรรมชาติหมดเลยนะคะ
สวยเนาะ
กำลัง action ศาลานี้ นี่คือ พี่ ฮะ
ขอเข้าตรงนี้หนึ่งภาพได้ไหมเนี่ย
ใส่ก็
อู้นู่นนี่นั่งเลย3-4 คนนี่มีที่นั่ง
เข้าสิ
มาป้าแต๋วมานั่งมา
Ja, ja, das ist schon, aber andere.
มานั่งจ้ามานั่งจ้า
กำลังจะถ่ายรูปกันนะคะ ร้อนมากเนาะ ไปกราบพระก่อนแล้วพระยายไปกิน ข้าวข้างบนก่อนยายเพิ่นกิน ตรงเวลาเดี๋ยวขึ้นไปกราบพระบนนี้ เดี๋ยวเราค่อยเดิน เนาะเดี๋ยวจะขึ้นไปไหว้พระนะคะ สมัยก่อนไม่มีอะไรตรงนี้นะมีแต่โขดหิน จะขึ้นไปเลย มาแม่ นี่ขึ้นไปแล้วนะคะ มี ที่ใส่บาตรแล้วก็ นี่นะคะร่วมทำบุญได้นะคะ อันนี้จะมีพระประจำวันเกิดเนาะเริ่มแรกที่วันอาทิตย์นะคะวันจันทร์นะคะวันอังคารเนาะ วันอังคาร ใส่บาตรวันเกิดนะเธอเกิดวันไหนก็ใส่เลย ไหนคะ
ก็วันศุกร์เหมือนกัน
โอ้ วันศุกร์โอ
จ้ะ
้
วันศุกร์
คุณนายนกเกิดวันไหนคะ
วันจันทร์ค่ะ
เหรอโอ้วันจันทร์เนาะวรดาเกิดวันอังคาร โอเค คุณแม่เปิ้ลกำลังใส่บาตรนะคะคุณแม่เปิ้ลกำลังอธิษฐานจ้ะ
ให้ใส่วันเกิดก่อน
ค่ะโอเคนะคะ นี่นะคะเราขึ้นมาอยู่บนยอดภูผาแดนแล้วนะคะ เพื่อนนกเรานานะคะดีใจมากนะคะดีใจไหมคะคุณเพื่อน
ดีใจค่ะ
เอ้ ยสามีไปด้วยค่ะไปด้วยเลยสามีไปด้วยนี่ นี่ เห็นไหมสวยสวยงามมากนะคะ โอเค เพื่อนเรากำลังเข้าไป
เราอยากเห็นค่ะ
นี่นะคะ ตอนนี้เรามาอยู่ข้างบนเดี๋ยวเราจะพากันมาโยนนะคะ โยนเสี่ยงทายเงินนะคะ เสี่ยงทายเงินนะคะ เราได้คนละถาดละถาดมาแล้วนะคะจ้านี่นะคะ อ่านดูค่ะ คุณชอบอะไร โยนลงไปนะคะ
ไลให้มันอย่าเก็ต
โอ้คือมันเถอะวะ
ไลให้มัน
อู้
อันจะเลย
อู้
นิกครั้งเกซุนไรเบน
เออ แปลให้เรามันสิมีความหมายคนละอย่าง เออ เออ
Super. Jetzt für mich. Ja, genau. Das für lieb.
เออ
Oh, jeder nächste.
Ja, ใครละนะ
แปลความหมายคนละอย่างเฮ้ยบอกเราเนี่ย
<laughs>
บอกแล้ว
Oi,
ใช่ไหม
oi.
โอ้ย
เออ
Oh, nicht so groß, Liebe. Schau mal.
เจ้า
Jetzt.
ใครตูการอีกลิฟนิดซากันหมด
Oh je.
Nein, überhaupt nicht. Nein, noch nicht. Ja, this für Gewinne Lotto.
Oh je.
โอ้ย Ja, โอ้ยไอ้มัน
เออเราแม่นเด้อเราแม่นเด้อ
เก็ตแล้ว โอ้โหไม่ได้เลย ไอ้หวยนี่ไม่ได้กินโอ้
อืม
ยหวยไม่ได้กินน่ะ โอ้ยอะไรนะ เนี่ย อีกครับชนเพื่อน
Ja.
เนี่ย
ค่ะเดี๋ยวนี้เราจะอยู่ ที่ภูผาแดดเนาะนะคะ
มา
ดอกไม้สวยงามนะคะนี่เป็นองค์ปู่พญานาคนะคะนี่ สวยสวยงามนะคะนี่สวยงามนะคะแล้วมาหลายรอบแล้ว มาที่ไหนก็สวยทุกทีนะคะ มาตอนไหนก็สวยนะคะ ผู้คนก็มาถ่ายรูป ยุ้ย ยุ้ย เป็นนักฟุตบอลไม่ได้หรอกน้อง
ตัวเองเอาความรักก่อนเลยนะ
ได้
ชีวิตตัวเองต้องการความรักเอาความรักก่อนเลย ได้ยัง
ได้อันหนึ่ง
<laughs>
หายโรค เอา แสดงว่าโรคนี้ไม่หายเลยดิ เอาหายอยู่แต่หายช้า อ้าวใช่หายอยู่แต่หายช้า
เอาร่ำรวยร่ำรวย
ร่ำรวย เอารวยอยู่ เอา
ตรงๆนั่นไงรวยแล้วเอาอีกสักครั้งที่รวยอ่ะ
ไม่รู้ รวย รวยสองรวยละ โอ้ย โอ้
เออหมดแล้วเหรอ
คุณรวยเดี๋ยวดู
เอาถูกหวยสิซื้อลอตเตอรี่อยู่เอาถูกหวยเอาให้ได้หน่อย
ถูกหวยสิ เอ้า
นั่นไงถูกแน่งวดนี้เฮ้ยอย่าลืมเรานะถ้าถูกอ่ะ <laughs> 6 ล้าน
3ได้1โอ้แสดงว่าได้น้อย เรื่องตำแหน่ง
ตำแหน่งอะไรวะ
ไม่รู้
เอาความสุขสิ
แสดงไม่เลื่อน
ตัวเองได้ยังความสุขอ่ะ
ตำแหน่งเหมือนเดิม
ความสุขอ่ะ
3อ่านได้ความสุข
ความสุขมีเยอะนะเนี่ย
โอ้ยโรงเรียนเยอะ อุ้ยเยอะความสุขมีเยอะเอ
เออ
๊3ได้2แสดงว่าความสุขมีเยอะ
โชคดีนะ
สมหวัง
ความสุขเยอะๆนะเพื่อน
ค่ะขอบคุณมากค่ะ ขึ้นซ้ายลืมพูดผิด นี่ค่ะเราก็เดินไปแล้วนะคะไปหาที่กินกาแฟก่อนนะคะกินกาแฟ กินอาหารว่างนะคะ ขึ้นไปฝั่งซ้ายจ้ะ โอ้อาจารย์มาแต่ใส่โนค่ะ
มาจากอำเภอดงหลวงเนาะ
เออจ้ะ ค่ะ หลายทางค่ะหลายทางไปลัดเลาะหากันได้นะไปเลย สวยนี่ถ่ายรูปไปสวยถ่ายรูปเป็นก็สวย โอเค
Ich habe schon verloren.
แล้วก็วนไปทางนู้นออกไปนู่น ที่ไป ขึ้นไปหาที่ดื่มกาแฟก่อนอึ๊บจะ ไป
Nein.
แล้วไปที่นี้
For free, oder? For free.
สารบุญ ไปนั่งพักก่อนก็ได้ถ่ายรูปตรงนี้ก็สวย
ที่ฉัน
อึ๊บ
เขา
อึ๊บอึ๊บอึ๊บ
น่าสนุก
ถ่ายรูปสวย
รักมาหันแมวเขา
สละสองยายไปไหนละ จะถ่ายเลยสวย